อ่าสวัสดีครับผมวันนี้กับผมเองอา oni นะคะ มันจะมีเรื่องใหม่มาด้วยเหรอ เกมเกมนี้ผมก็มาเล่นนะ ผมไม่แน่ใจว่า South Park เขียนยังไง แต่ผมขอลองเขียนมั่วๆดูนะ South Park แป๊บนึงครับทุกคนขอตั้งชื่อก่อน ไม่แน่ใจว่าตั้งได้ไหม โอเคตั้งได้นะ เกมมือถือนะ อ่าที่จริงมันคือเกมในคอมอะแต่ว่ามันมาลงในมือถือ โอ้ภาษาญี่ปุ่นไม่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ย ไม่อะไรครับผม ในเรื่องแปลมันก็ภาษาญี่ปุ่นนะ โอเคภาษาญี่ปุ่นนะครับผมก็ไม่อ่านแล้วนะที่มันเป็นภาษาอังกฤษมีด้วยนะ ผมพอแปลได้อยู่นะถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษอะ แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยก็แปลได้นิดนึงอะ ก็คงยากหน่อยนะ อือฮึ ก็ประมาณแบบว่าแนวอะ แนวโอ้โห คือ โอเคมันล็อกอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวขอไปนะครับผมมันต้องเล่นอย่างนี้เลย เกมเกมนี้ผมอาจจะเล่นไม่ครบนะครับผม เดี๋ยวเออเดินไป แป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวกลับมาอีกที โอเคนะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย